สวัสดีครับ ผมน้องสตาร์เองนะครับ วันนี้ผมจะมาพาชมสวนทอฝันเหอะที่เป็นโซนใหม่ครับ ถ้าใครเคยมาสวนทอฝันนะครับ จะเห็นว่าโซนตรงนี้ข้างล่างไม่มีอะไร แต่ตอนนี้เขาได้ปรับเปลี่ยนเป็นกรงกระต่ายแล้วครับ
ไปดูกันครับ
แล้วก็มีการปลูกต้นมะพร้าวตรงนี้ด้วยครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงเลยนะครับ
ครับ
พวกนี้ครับกระต่าย
มีกระต่ายแบบไหนบ้างครับ
นี่คือกระต่ายแบบปกติครับ วันนี้เราจะมาพาดูในส่วนที่เป็นกระต่ายผิวเผือก แล้วก็เกี่ยวกับสัตว์ที่ผิวเผือกด้วยนะครับ
ทำไมถึงเรียกว่าผิวเผือกครับ
โดยอาการผิวเผือกนะครับ พบได้ในมนุษย์เหมือนกันครับ ซึ่งมันเกิดจากการขาดเม็ดสีเมลานินครับ ซึ่งมันจะช่วยป้องกันแสงแดด แต่ว่าคนที่เป็นผิวเผือกหรือสิ่งมีชีวิตที่ผิวเผือกจะไม่มีเม็ดสีเหล่านี้ครับ
ครับ น้องกระต่ายตัวนี้เหรอครับ ตัวไหน
อย่างเช่นคนที่มีเมลานินมากนะครับ ก็อย่างเช่นคนแอฟริกา ส่วนคนที่มีเมลานินน้อยก็อย่างเช่นคนยุโรปครับ
โอเค
โดยตัวกระต่ายตัวนี้นะครับ เป็นกระต่ายที่ผิวเผือก โดยอาการผิวเผือกอาจจะสามารถพบได้มากในกระต่ายครับ ซึ่งถ้าจะดูภายนอกอาจจะสังเกตไม่ได้ว่าตัวไหนผิวเผือกนะครับ แต่ว่าให้ดูที่ตาครับ
ครับ
ถ้าตาแดงแบบนี้นะครับ และตัวสีขาวๆจะเรียกว่าผิวเผือก ที่ตาแดงก็เพราะว่าในดวงตาก็มีเม็ดสีเมลานินครับ แต่ว่าการขาดเม็ดสีเมลานินนะครับ ขาดในดวงตาไปด้วยทำให้ดวงตาเป็นสีแดงครับ
ถ้างั้นก็ต้องสังเกตที่ดวงตาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีกระต่ายอีกหลายตัวเลยนะครับ มีบ่อน้ำด้วย
ครับ
โอเคครับ ต่อมาอีกโซนใหม่โซนหนึ่งนะครับ คือตรงนี้ครับ
ครับผม ตรงนี้เป็นอะไรครับ
มีบันไดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปีนขึ้นไปนะครับ
ข้างบนต้องปีนขึ้นไปดู ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีรังนกเอาไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับ
โอ้ ดีจังเลย รังนกขนาดใหญ่เลย อันไหนลองนั่งเล่นสิครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราข้ามมาที่รังนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
โดยรังนกจะมีโครงเหล็กอยู่ครับ ทำให้แข็งแรงครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย